สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนมาย้ายกล้าผักสลัดอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นกล้าผักสลัดของเรานะคะ อายุได้ประมาณ 6 วันแล้วนะคะ ในหนึ่งตะกร้านี้ก็จะมี Butterhead Red Oak Green Oak แล้วก็ อะไรนะแหวนจำชื่อไม่ค่อยได้ด้วยนะ น่าจะเป็น มี Red Batavia ด้วย ฟินเล่ มีหลายอย่างอยู่นะคะแหวนเพาะอยู่ในตะกร้าอันเดียวอันนี้ ในหนึ่งซองก็จะมีซองละ100เมล็ดนะคะ ที่แหวนสั่งซื้อมาทางออนไลน์นะคะ และอันนี้ก็จะเป็น ถาดนะคะ เราก็จะใส่ดินเข้าไปนะคะ แล้วก็จะขาดไม่ได้นะคะ คือไม้ลูกชิ้นนะคะ แหวนก็จะ เอามีดตัดตรงนี้ออกนะคะ เพื่อไม่ให้มันแหลมมากเกินไปนะคะ เวลาเราทิ่มไปรากจะได้ไม่หักนะคะ เรามาย้ายต้นกล้าผักสลัดกันเลยค่ะ นี่ กล้าผักสลัด ราก เราก็จะแกะออกนะคะ รากของเขาสมบูรณ์นะคะ รากเยอะมากเลย เราก็จะวาง ในหลุม แบบนี้ ใส่หลุมละ1ต้นนะคะ รับรองนะคะ ถ้าทำแบบนี้เป็นทุกหลุมนะคะ เป็นทุกหลุมเป็นทุกต้น ไม่มีตายนะคะ เพราะว่าแหวนทำประจำแหวนทำวิธีนี้นะคะ ย้ายกล้าผักสลัดค่ะ ต้นแข็งแรงมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ไม้ลูกชิ้นนะคะ โอ้ยจับไม่ถูก หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้ลูกชิ้นนะคะ เจาะหลุมลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ปลายไม้ลูกชิ้นดันราก ตรงนี้เข้าไปในดินนะคะ กดลงไปให้มิดนะคะ ทำเบาๆนะคะ อย่าให้รากหัก อย่าให้ลำต้นหักนะคะ เพราะว่า ถ้ารากหักลำต้นหัก ผักสลัดของเราก็จะตายนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ วิธีย้ายกล้าผักสลัดแบบง่ายๆนะคะ รับรองเป็นทุกหลุมนะคะ นี่ หลังจากที่เราย้ายกล้าผักสลัดเสร็จนะคะ เราก็จะรดน้ำแล้วก็วางไว้ในที่ร่ม สัก2 คืนนะคะ แล้วก็จะเอาออก ไปไว้ในที่ที่มีแสงรำไรนะคะ เราก็จะรดน้ำเช้าเย็น เราก็จะเลี้ยงต้นกล้าผักสลัดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมีอายุสักประมาณ15 วันนะคะ เราก็จะย้ายลงแปลง ปลูกผักของเรานะคะ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม1ถาดนะคะ ทำง่ายมากค่ะ เหมือนการฝึกสมาธิไปในตัวนะคะ นี่ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ